Guten Morgen allemaal in the world. สวัสดีตอนเช้าค่ะ รถเป็นน้ำแข็งค่ะ เห็นบ่น่ะ น้ำแข็งเกาะเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็-1 องศา ฝนตกปรอยๆ ฝนตกลงมามันก็เป็นน้ำแข็ง ทำให้ถนนลื่น ตื่นขึ้นมาไปทำงานค่ะ ขับรถไปเฮ็ดเวียก ไปกับพี่ใหญ่นี่ล่ะ มื้ออื่นลาวว่าลาวสิไปส่งข้อย ส่งข้อยแล้วอุ้มจักรยานขึ้นรถไปนำ เพิ่นว่า ไปส่งใส่ที่ทำงาน เอ้ย คนย่างข้ามทางมืดๆ ใส่ชุดดำ มองเกือบไม่เห็น บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ชีวิตของคนทำงาน ซุเจ้าก็เบิ่งเอา ว่าแต่ข้อยรีบ ข้อยรีบ ข้อยก็รีบอีหลี ข้อยตื่นขึ้นมา ข้อยก็ไปเล่นนำซุเจ้า ข้อยก็ไปสิงร่างจอดไว้ จอดซื่อไว้ ข้อยก็กินข้าว ก็แต่งเนื้อแต่งตัวชุดทำงานเนาะ กาฟอกกาแฟยามมื้อเช้า ข้อยก็มีเวลาอยู่ประมาณเตรียมตัว 40 นาทีนี่ล่ะ แต่งองค์ทรงเครื่อง กินกาแฟตอนเช้า รีบๆ ทำอะไรรีบๆ อะนะ เพราะว่าเราต้องไปให้ทันเวลาเขา ออกจากบ้านเวลานี้จั่งซี้ มื้อนี้ก็ต้องออกก่อนจักหน่อย เพราะว่ารถข้อยเป็นน้ำแข็ง ต้องมาขูดน้ำแข็งออกจากรถนะ ขูดบ่เบิด เห็นบ่ เหลืออยู่หน่อยๆ ขูดออกหน่อยหนึ่ง ขูดออกแต่ข้างหน้า พอได้เหลียวเห็นทาง มันหนาว -1 ถนนมื่นนะคะมื้อนี้ ถ้าผู้ใดย่าง ผู้ใดขี่จักรยาน หรือว่าขับรถนี่ล่ะ มันอาจมื่นได้ ถนนลื่น มันเป็นน้ำแข็งเนาะ ขับรถบนน้ำแข็งอะนะ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ต้องค่อยๆ ไป ตู้ข้อยก็ขับบ่แฮง ขับช้าๆ ขับช้าๆ ขับไปตอนนี้ก็ประมาณ 20 40 60 แล้วแต่ รถติดไฟแดง ข้างหน้าก็จะมีรถไฟ ติดรถไฟอะล่ะ มันสิมีทางกัน ทางรถไฟ รถไฟมาอันแนวงับ มันก็งับลง หมดตะงับลง ผู้คนตื่นขึ้นมาไปทำงานเห็นปะ รถหลาย รถเยอะ คนทำงานหลาย ชึกกระชักกระชึกกระชัก ไม่ถึงก็ช่างไปแล้วค่ะ นี่ข้อยจะขี่รถไฟคันนี้ไป เห็นบ่นี่ ไปแล้ว มันสิมีสองบริษัท ยามมื้อเช้ามันก็ทุก 13 14 นาทีออกคันหนึ่ง 13 นาทีออกคันหนึ่ง ออกขบวนหนึ่ง แต่ว่าถ้าข้อยรถไฟไปข้อยก็เผื่อเวลาไว้ ปั่นจักรยานต่อ มื้ออื่นปั่นจักรยาน เพราะว่าแฟนอ้ายฝรั่งข้อยเพิ่นเฮ็ดงาน 4 วันต่อวัน 4 มื้อต่ออาทิตย์ ข้อยทำ 5 มื้อ ข้อยทำหลายกว่าลาว ไปค่ะ ทำไปโลด มีงานทำดีกว่าไม่มี ทำงานเราก็ได้เงิน แต่คนงานในบริษัทข้อยเขาเจ้าประท้วงกัน ประท้วงขึ้นค่าแรง ประท้วงขึ้นค่าแรง ขอค่าแรง ข้อยก็บ่ได้ไปเข้าประท้วงนำเขาดอก ข้อยก็ทำงานของข้อยไป ถ้าผู้ใดสิเข้าประท้วง มันต้องเฮ็ดประกันเด้ มันต้องมีประกันจ่ายเงินนั่น อิหยังเขาเอิ้น Riksförbund แล้วนี่ Riksförbund <laughs> I don't know. <laughs> ต้องจ่ายเงินน่ะนะ เขาเอิ้นว่าอิหยัง มันสิมีกลุ่ม คล้ายๆ เข้ากลุ่มอะนะ เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มหมู่ประท้วง แล้วก็จ่ายเงินเดือนละ 20 ยูโร เวลานั้นถ้ามีการประท้วงเขาก็สิเอิ้นคน เอิ้นกลุ่มเจ้าของน่ะ กลุ่มแรงงาน เอิ้นกันไปประท้วง ประท้วงขึ้นค่าแรง แต่ว่าเวลาเขาไปประท้วงนั่น เขาบ่ได้เงินจากบริษัท ถ้าเกิดมีเขาแบบไปประท้วง เอิ้นกันไปประท้วง บริษัทก็บ่จ่ายเงินให้ แต่ว่าเขาสิได้เงินจากอันที่เขาจ่ายไว้ล่ะ จ่ายเข้ากลุ่มไว้ เข้ากลุ่มอันผู้ประท้วงอะนะ อันกลุ่มนี่สิเป็นคนจ่ายให้ แต่ว่าเจ้าประท้วงจักมื้อ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง มื้ออาทิตย์หนึ่งหรือจั่งใดจั่งซี้ อันเกี่ยวกับที่เขาจ่ายไว้ล่ะ เขาเอิ้นว่า fakbond fakbond เขาเอิ้นว่า list บ่ เขาจ่ายเดือนละ 20 ยูโรนะ อันนี้สิเป็นคนจ่ายค่าแรงให้เขา แต่ว่ามันก็ดีอยู่ดอก มันก็เป็นผลพลอยได้ ตุข่อยบ่ต้องไปประท้วง แต่ว่าถ้าเกิดเขาประท้วงสำเร็จ ค่าแรงมันก็ขึ้นน่ะนะ ค่าแรงมันก็ขึ้น แต่ว่าบริษัทข่อย ผู้จัดการใหญ่บอกหน้าเคร่งเครียดแล้ว เพราะว่าบริษัทข่อยเขากำลังประกาศขายบริษัท เขาขายบริษัท เขาบ่อยากทำต่อแล้ว เขาอยากขาย บัดทีนี้ก็มีคนมาประท้วงขึ้นค่าแรง เขาสิเฮ็ดจั่งใดต่อ เขาก็นัดกันอีกว่า บ่แน่วันศุกร์นี่ล่ะ บ่วันศุกร์ก็อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าว่าสิ ทีแรกเขาประท้วงละ 2 ชั่วโมง 2 หรือ 3 ชั่วโมงนี่ล่ะ เขาบ่เฮ็ดงาน ตุข่อยก็ไปเฮ็ด ซุมบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด ซุมเฮ็ดก็เฮ็ด พากันย่างจดชื่อ ผู้ใดทำงาน ผู้ใดบ่ทำ ย่างจดชื่อ ผู้ใดบ่ทำก็คือบ่ได้เงิน ผู้ใดทำก็ได้เงิน บัดทีนี้เขาก็นัดกันอีก มันไม่ได้ผล เถ้าแก่ก็เมินจั่งซี้นะ เถ้าแก่เมิน เขาก็เลยนัดอีก วันศุกร์นี่ 24 ชั่วโมง เพราะว่าบริษัทข่อยมันเป็นเข้ากะเนาะ มันมีอยู่ห้ากะจั่งซี้นะ เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นน่ะ ทำงานผลิต ผลิตเบิดมื้อเบิดเว็น เขาเลยพากันนัด ถ้ายังไม่โต้ตอบ ถ้ายังไม่มาคุย ก็วันศุกร์อีก ประท้วงเบิดมื้อว่า ถ้าวันศุกร์ยังบ่ทันได้ลงมาคุย อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ใดต่อไปก็อาจหยุดเป็นอาทิตย์พุ้นเด้ ถ้าหยุดเป็นอาทิตย์นี่ โอ้ย บริษัทขาดทุนขาดแคลน เพราะว่ามันต้องผลิตสินค้าแล้วก็ส่งไปให้บริษัทแม่ บริษัทแม่ แต่ทีนี้คนงานอยู่ทางอีกบริษัทนั้นมันหลายเนาะ เป็นหลายพันคน ถ้าผลิตสินค้าส่งไปบ่ทันก็ทางนั้นก็บ่มีแนวเฮ็ด ก็กลายเป็นบริษัทตุข่อยนี่ต้องไปจ่ายเงินให้เขา ชั่วโมง จ่ายเป็นชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเป็นแสน แสนยูโร ชั่วโมงละเป็นแสน เพราะว่ามันเชื่อมโยงไปหากันเนาะ ถ้าทางนี้เฮ็ดงานส่งเขาบ่ทัน ทางนั้นก็บ่มีแนวเฮ็ด ยืนตาสลอนน่ะ ผู้ใดเป็นคนจ่ายเงินก็แม่นบริษัทต้นทางพี้ล่ะ รอดูต่อไป แต่ว่าที่แน่ๆ นั่น จัดการใหญ่ตุข่อยฉุนเฉียว เฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็ยังว่าเป็นคนบริหาร บริหารก็ต้องคิดดีๆ เพราะว่าก็ต้องโทรไปถามเจ้าของ เจ้าของเขาอยู่อเมริกา เจ้าของเขา มันเป็นสาขา มันมีทั่วโลกเนาะ บริษัทนี่มันมีทั่วโลก เจ้าของเขาอยู่อเมริกากัน ผู้จัดการใหญ่ก็ต้องโทรไปถามสิเฮ็ดจั่งใด ว่ามีคนมาประท้วง ก็บ่ได้หลายดอกคนที่ประท้วง มื้อวันจันทร์หรือวันอังคาร ที่เขาประท้วงมื้อไฟไหม้ มื้อว่ามีสัญญาณเตือนไฟไหม้อะ มื้อนั้นล่ะ เขาประท้วง 2 หรือ 3 ชั่วโมงนี่ ประมาณ 20 คนได้บ่ คนงานประมาณ 400 กว่าคน 400 440 450 มีคนไปประท้วงประมาณ 20 คน ถ้าข้อยไปประท้วงนะ ถ้าข้อยไปนำเขานี่ งานข้อยมันเฮ็ดงานหลายเนาะ มีผลแท้ๆ นะ ถ้าข้อยไป ข้อยเป็นคนผลิตชิ้นงาน เป็นคนผลิตนะ เป็นคน ก็มีลูกน้องข้อยอยู่นำ ถ้าตุข้อยไป ไปกลุ่มของตุข้อยไป คือบ่มีคนผลิตชิ้นงาน ตายเลยบัดนี้ <laughs> อันซุมเขาไปมันเป็นพวกขนส่ง พวกขับรถอะนะ ขับรถโฟล์คลิฟต์ ขับรถอิหยังอยู่ในบริษัท ขับรถหกล้อ 10 ล้อ ขับรถเกี่ยวกับขนส่งนั่นล่ะ ทรานสปอร์ต ที่เขาไปประมาณ 20 กว่าคน ถ้าเกิดว่าฝ่ายผลิตไปเนาะ ก็บ่มีคนผลิตงาน แฮ่งไปไกลกว่าเก่าบัดนี้ อันนี้ ซุมขนส่งเนี่ย เขาไป เขาบ่เฮ็ดงาน ตุข้อยก็ยังผลิตชิ้นงานไว้ แล้วก็สามารถโทรไปบอกต้นทาง ทางพุ้นได้ว่า พวกเราไม่มีคนไปขนไปส่งจั่งซี้นะ ก็สิคล้ายๆ แบบ โอเค ให้ทางพุ้น ทางต้นทางพุ้นก็ให้แบบว่าให้ลางานหยุดงานได้จั่งซี้นะ มันก็สิบ่ได้เสียเงินหลาย เฮ้ย ข้อยคือหาแต่แนวมาฝอยเนาะ เอ้า ติดตามดูต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไง มันก็เป็นผลดีต่อตุข้อยนำหั้นล่ะ แต่ว่าตุข้อยก็ ข้อยบ่ได้ไปจ่ายเงินนำเขาเนาะ ข้อยบ่ได้เฮ็ดประกันนำเขา ถ้าข้อยไปประท้วงข้อยก็สิบ่ได้เงิน เพราะว่าข้อยบ่ได้จ่ายเงินอันรวมกลุ่ม ถ้าบ้านเฮาก็สิว่าอิหยัง สมัชชาแรงงานแม่นบ่ เขาเอิ้น เป็นกลุ่มอะนะ กลุ่มมันสิมีบริษัท บริษัทเกี่ยวกับ เขาเอิ้นว่าฟักบน ฟักบนอิหยังนั่นล่ะ <laughs> ข้อยก็บ่ฮู้ List Hoe heet dat โลนี่ F R F F R R อิหยังบุนี่
FNV bedoel je?
Yeah, FRV FRV.
FNV.
FNV FNV จ่ายเข้าไป จ่ายเข้าไปหาบริษัท บริษัทนี่ก็สิเป็นคนนำคนประท้วงอะนะ คล้ายๆ ถ้าผู้ใดเข้าไปประท้วงก็ เขาก็เป็นคนจ่ายเงินแทน ท้วง 5 มื้อก็บริษัทนี่จ่ายแทน แต่ว่าบริษัทแม่ที่ทำงานนั่นบ่จ่าย ดีบ่ดีเขาก็เตะออกจากงานก็ได้ ผู้ใดเป็นหัวโจกก็เตะออก เตะออก แต่ว่าที่เบิ่งเบิ่งแล้วสีหน้า เบิ่งข้อยเห็นน่ะ ซุมที่เขาไปประท้วงน่ะ มีแต่ผู้ขี้คร้าน ขี้คร้าน งานก็บ่อยากเฮ็ด บ่เฮ็ดการเฮ็ดงาน คร้าน คร้านแล้วก็หัวหมอพร้อมนะ เขาเอิ้น ขี้คร้านแล้วก็หัวหมอ สำหรับข้อยเด้ สำหรับข้อยที่เห็นนะ เห็นผลงานของเขาอะ เขาเฮ็ดอยู่ในบริษัท มีแต่คนขี้คร้าน <laughs> มีแต่คนอยากได้เงิน <laughs> งานบ่อยากเฮ็ด อยากได้แต่เงินเดือนหลายๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นสิทธิของเขา สิทธิของใครของมัน เขาเฮ็ด เขาจ่าย ข้อยบ่จ่าย ข้อยก็บ่ไปยุ่งนำเขา ข้อยก็เฮ็ดงานข้อยไป ถ้าข้อยจ่ายเงินเข้าไปนำเขา เข้าไปนำกลุ่ม ข้อยจั่งค่อยไปเฮ็ดได้ ถ้าเป็นหยังมาก็บริษัทนี่มันเป็นคนจ่ายแทน มันก็บ่ได้หลายดอก คนที่กล้าเฮ็ดแบบนี้ เขากล้าเสี่ยงอะนะ กล้าเสี่ยง เสี่ยงตกงาน เสี่ยง ต้องเป็นคนแบบปากปลาแดก ปากหัวหมออีหลี ปากปลาแดกแป๊บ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  เบิดมื้อเบิดเว็น มีแต่เว้า มีแต่คำเว้า เว้าแล้วก็เถียงแล้วก็จ่มไปจั่งซี้นะ <laughs> หัวหมอกับหัวหมอ ตอนต่อไป ข้อยสิเบิ่ง รอเบิ่งตอนต่อ